สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพวกเรากลับมารวมแก๊งกันเพื่อเล่น Super Sus ซึ่งวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามี role ใหม่เข้ามาด้วย มีทั้ง role ฆาตกรสอง role role กลางหนึ่ง role แล้วก็มี role ลูกเรือเพิ่มอีกสอง role มาดูกันดีกว่าว่ามี role อะไรสนุกสนุกๆเล่นในวันนี้บ้าง role แรกนาจาเป็นฝั่งของลูกเรือ เขามีพลังเมื่อโดนโหวตออกจะสามารถใช้พลังเพื่อกำจัดคนที่โหวตของเขาได้ แต่ต้องระวังอาจจะเผลอกำจัดลูกเรือไปด้วยก็ไม่รู้นะ สอง. พระราชา ลูกเรือชั้นสูงที่แต่งตั้งอัศวินเพื่อปกป้องตัวเองได้ เมื่อฆาตกรพยายามฆ่าพระราชา อัศวินจะตายแทนทันที มาดูทางฝั่งของฆาตกรบ้าง เรามีนักฆ่ากาลเวลาฆาตกรสุดโหดที่สามารถหยุดเวลาเพื่อไล่ฆ่าได้ฆาตกรแวมไพร์ฆาตกรลอกเลียนแบบ ในหนึ่งรอบถ้าฆ่าใครแล้วสามารถดึงความสามารถของคนนั้นมาใช้ได้ และ role กลางสุดปั่นฮันนี่บีสามารถแปลงร่างเป็นผึ้งเพื่อช่วยให้คนที่ถูกเกาะติดวิ่งเร็วมาก ถ้าฮันนี่บีเกาะติดใคร และชนะ เจ้าผึ้งนี้ก็จะชนะไปด้วย โอ้โห
เป็นโรอะไรดีครับวันนี้ เป็นหูพระราชา เราจะให้ใครเป็นอัศวินของเราดีนะ อยากมอบหมายให้ใครเป็นอัศวินของเราดี เขาคนนั้นคือผู้โชคดี เฮ้ย เฮ้ย นายครอส เฮ้ย นี่ดีกว่า มอบให้แป้งดีกว่า แป้งกันไหนวะ หาแป้งก่อน เจอรันอะแล้วนี่อะไรอะเก็บขยะเหรอ อ๋อ เก็บขยะ เก็บขยะ เอ้า อ้าว โอ้โห มันเล่นอะไรเนี่ยโต้โต้คืนฉลามโต้คืน โอ้โห โอ้โหหมูฉลามโต้คืน โอ้อะไรอ่ะ
มาถึง
ทำไมไวจัง
ปางตายเลย
แป๊บนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตเห็นอะไรเมื่อกี้ป่ะ
ไม่เห็นเลย
อะไรคะเมื่อกี้ไฟมันดับนะ
ตอนมันไม่หมายถึงตอนที่มันมีศพปรางปลืดขึ้นมาที่ผ่านจอเมื่อกี้ยังกระพริบตาอยู่เลยเหมือนเขายัง ยังไม่ตายไม่สนิท
ตัวละคร
ไม่ใช่ไอ้ปางตายตามไม่หลับ
อ๋อ
เออนั่นน่ะเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะน่ากลัว
เขาเรียกว่าวิญญาณเนี่ยน่าจะเกิดความแค้น
อาถรรพ์
ประเด็นคือผมอ่ะเป็นคนกดกดโหวตครับพี่
อ้าวทำไมกลายเป็นพี่โซอ่ะ
ผมมาเดินไปเจอศพแล้วมีสีแดงวิ่งเฉี่ยวผมไปแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นพี่โซกดโหวตขึ้นมา
เพราะว่าพี่โซน่าจะกดเร็วกว่ารันไงเพราะว่ารันเนี่ยกำลังปาดมีดอยู่ฟื้น
เน็ตเร็วกว่า
เขาวิ่งสวนศพขึ้นไปนะพี่เขาวิ่งสวนศพไปข้างหลังผม
มันมีอีกเวมันมีอีกเวหนึ่งคือตอนนี้รันอาจจะมั่วนิ่ม
อ่า
อืม
เฮ้ย
หรือว่าพี่อิ๋วอาจจะเป็นพวกเดียวกับพี่โซ
เดี๋ยวก่อน
แต่
เราต้องถาม
พี่รัน
เราต้องถามโซก่อนว่าโซมีอะไรจะแก้ต่างหรือเปล่าถึงได้ self report
ยี่สิบวิฮะ
โอเห็นฆาตกรฆ่าปางต่อหน้าต่อตา
ใครอะใคร
ใครใครคุณบอกมาเลยใครคุณจิ้มชื่อมาเลย
เสียงเขาจะแหบๆหน่อย
อาชีเหรอ
อ้าว
เฮ้ยเหรอ
ใช่หรือเปล่า
ผมอีกแล้วผมทุกตาเลย
เฮ้ยฉัน
เฮ้ยโอ้ทัชชี่ป่ะ
ข้ามก่อนแล้วกันฉันยังไม่แน่ใจอ่ะ
เอาข้ามเหรอข้ามเหรอโอ้ยเกือบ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 
ตาผมทุกตา ผมทุกตาเลยโอ้โห
ไม่แน่นะไม่แน่นะตอนนี้มีหลักฐานเล็กน้อย
อุ้ยอ้าวอะไรอ่ะโอ้มังกรเป็นน้ำแข็ง เฮ้ย มังกรหลบหนีคืออะไรอ่ะ ออกตามล่ามังกรมังกรหลบหนีคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ยโดนมังกรฆ่าเอ้า ไอ้บ้ามังกรมันฆ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คือซาโบเหรอหรือยังไงทำไมมันตายไวจังทุกคนตายหมดเลยอ่ะ
คือเขาโดนมังกรไล่ล่าด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนเนี้ย
ก่อนเลยใช่พี่
ไอไอสามคนที่มีชื่อเนี่ยไอทัชชี่ไอโซอะไรเนี่ยยังไอรันเนี่ยยังอยู่
ใช่ไง
ไม่มีชื่อผมพี่ไม่มีชื่อผม
เดี๋ยว
มี
ไม่แล้วเมื่อกี้คือจุ๊บแจงอ่ะจุ๊บแจงพูดเป็นคำพูดสุดท้ายคือแจงเชื่อพี่รัน อ่ะแล้วหลังจากที่พูดว่าแจงเชื่อพี่รันเป็นศพ ยังไง
แต่ผมไม่เจอเขาเลยนะ
โดนมังกร
คืองี้น่าสงสัยที่สุดตอนนี้ต้องเป็นทัชชี่แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
แต่
ผมอะ
ใส่พี่โซ
เฮ้ยฟัง
ผมมาเกิดผมมาเกิดทางขวาสุดเว้ยแล้วผมมันจะวิ่งไปแก้อะไรไม่รู้ ไอ้
ครับผม
ไอ้ไอ้มังกรอะไรสักอย่างปะแล้วผมอะก็วิ่งวิ่งอยู่แต่ผมอะเห็นรันอะเดินไปกับผมเว้ยมาอยู่ฝั่งขวาอันนี้ประเด็นคือศพอะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวแล้วโซแล้วโซโหวตเพราะอะไรอะเห็นเห็นอะไรคุณเห็นอะไร
ปางอยู่ผมเป็นพึ่งแล้วทัชชี่ปาดปางเลยแค่นั้นแหละ
โอเค
โอเคได้อย่างนั้นไป
เดี๋ยว
ที่
ไม่เราเดินขวาโอ้โหเราเดินขวามาด้วยกันอะไรวะเนี่ย
เลว
โอ้
ไอ้พึ่งดีไอ้พึ่งดี
แล้วไปด่าพึ่งทำไม
ที่เลว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย คุณไม่ให้โอกาสผม
แล้วเข้าใจไหมฆาตกรเลว
เป็น
จุดพลุจุดพลุไป
ชนะเย่
เย้
เราเป็นฝ่ายชนะ
แต่
ไอ้ขอโทษนะครับไอ้มังกรโคตรแย่เลย
จะบอกว่าโดนมังกรฆ่าตายครับ
บอกว่าคุณโดนมังกรฆ่าตาย
ใช่มังกรฆ่า
ที่เป็นคนฆ่าจริงๆแล้วที่คือฆาตกรที่ไม่ได้ฆ่าใครมือไม่ได้เปื้อนเลือดอีกงั้นเหรอเนี่ย
ใช่
ฉันเป็นแวมไพร์ที่โดนมังกรฆ่าตายงงมาก
เอางี้นะทุกคนถ้าเกิดมีแวมไพร์ไอ้มังกรข้างปุ๊บเนี่ยต้องรีบไปแก้เลยนะ
อ่ารอบตะกี้โดนมังกรฆ่ารอบนี้เราจะชนะหรือเปล่าได้โลแล้วครับลูกเรือโอเครีบไปทำภารกิจครับไม่สนอะไรทั้งนั้นโอ้โหภารกิจไอ้กระดานโต้ขึ้นอีกแล้วน้องหลามโต้ขึ้นไม่นะใครดับเทียนโอ้โหทำไมภารกิจมันยากอย่างนี้ภารกิจยากเหลือเกินโอ้กว่าจะผ่านอ่า quest ต่อไปอยู่นี้จ้าจ้าถ่ายรูปปั้นมังกรตรงนี้อ้าวจะวีโซกับปรางเหรอถ่ายรูปจ้าไม่เห็นนาซาอยู่ข้างในอ่ะเฮ้ยจะอะจุ๊บแจงปางตะไม้พี่โซเออเอ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่โซพี่โซ
อันนี้อันนี้ก็เฮี้ยนอีกแล้วเหรอตายลืมตายอีกแล้วอ่ะ
หนูว่าไม่ใช่พี่โซหนูว่าพี่ไม้
การ
ทำไมเอา
อยู่ในเหตุการณ์
เออ
มีปรางมีพี่โซมีพี่กิช
ใช่ผมจะที่ผมอยู่ล่าง
ไม่ใช่ปางผมว่าคือพี่ไม้
หนูว่าพี่ไม้
ฮะ
โอ้ทำไม
เพราะว่าตอนเกิดมาปุ๊บอะหนูกับพี่โซยืนที่เดิมนะ
เออแต่ทำไมหาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วแป้งแล้วแป้งแล้วแป้งสงสัย
แป้งสงสัยใครแป้งสงสัยใคร
คือตอนแรกอะหนูเห็นอะปางกับเออจุ๊บแจงอะเดินมาคู่กันเลยแต่หนูไม่รู้เพราะว่าหนูอะเหยียบคือเขาเรียกว่าเลี้ยวโค้งซ้ายไปแล้วไม่เห็นฉากมันหลุดฉากตรงนั้นพอดีตอนหยุดเวลาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยจะมีพี่กิต
ใช่
ปางแล้วก็พี่โซสามคนเนี้เขาต้องรู้ความจริง
ตอนซาวารุโดะอ่ะผมเห็นว่าผมนับเลยว่าใครอยู่ตรงนั้นบ้างแต่พอเวลาเดินปุ๊บเนี่ยแต่ไม้หายที่เหลือคนอื่นอยู่ที่เดิมแล้วแล้วแล้วจุ๊บแจง
พี่กิตนับได้กี่คนพี่กิตนับได้กี่คน
สี่คน
เฮ้ย
อืมงั้นมันก็มั่นใจแล้วหรือเปล่านะ
แต่ฟังฟังก่อนนี่เป็นมูลที่ดีที่สุด
มีมูลไหนอีก
มีคนฆ่าทหารองครักษ์ของหนู
เฮ้ย
เขาคือ
หมายความว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือปาง
ผมขอสั่งการผมคือราชาโหวตไหม
ยโหวตไป
โหวตปะเนี่ย
อะไรวะ
โหวตปางไปเลย
เฮ้ยโอ้โหคะแนนท่วมท้นคะแนนท่วมท้น
ไป
ว่าพระราชาเนี่ยเขามีสิทธิ์โหวตถึงสองโหวตด้วยกันนะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าโกงมากๆนะในฝั่งลูกเรือ
อ่าเหลือถ่ายรูปอีกเลยเนี่ย เฮ้ยมังกรออกมังกรออกโอ้ยมังกรออกมังกรมีเอาเอาเอาจอยมังกรออก มังกรมังกร มังกรออกมังกรไม่นะ เออเออเออหนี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  อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป เฮ้ยมังกรยังไม่มาอย่างนี้หนีมังกรหนีมังกร เฮ้ยมันยังมาอีกเปล่า เอ้ยทำไมพี่โซเป็นนั้นได้อะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อส่องกล้องเป็นนกดูได้เหรออ๋อ อย่างนี้นี่เองอ๋อ เอ๊ะ เห็นสีขาวกับสีฟ้ามาด้วยกัน สีขาวสีฟ้ามาด้วยกัน ยังไงยังไง นี่ นกบินตาม เออบินตาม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  อ่ามีพิรุษนะมีพิรุษนะเราอ่ะ เออเอา เฮ้ยโอ้ย ทัชชี่ทัชชี่ เฮ้ยมังกร ปัดเป่ามังกรปัดเป่ามังกร ปัดเป่ามังกรไง ลงไปล่างลงไปล่าง ลงไปสู้กับมังกร ไป ยิงบาซูก้าใส่มังกร ยิงติ้ว ยิงติ้ว ติ้วเออมังกรตาย อันนี้รันกับปางอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ เอ่อ แล้วก็ไปไหนอะ พี่เราอยู่นี้ เก็บขยะจ้า เออโม่มาโม่มาวะโม่มาวะ ภารกิจเสร็จสิ้นหนีดีกว่า ไปทัชชี่วันนี้ เข้าไปไหนเข้าไปนี้เหรอมันเผาไหม้อะเฮ้ยเทียนดับดับเทียน ไหนที่ไหนอะ โผล่มาพระบุรุษโอเคข้างบนครับ เอื้อ ทัชชี่ ทัชชี่ เอาเจอศพแป้งวะ พี่โซเจอบ่อยจัง
ผมอยากจะพูดมานานละ
<laughs>
ว่า
พูดมา
นาซาคนดีเขาโดนมังกรกัด ตอนที่ผมวิ่งหนีกับเขาครับซึ่งสองคนตั้งแต่ตาที่แล้ว ได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่ม
มังกรชื่อโอปป้าทัชชี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ก็ว่าอย่างนั้นแหละครับท่านพระราชา
ทัชชี่เนี่ยใช่เพราะว่าพี่อ่ะบินตามทัชชี่จนจนเหนื่อยแล้วก็ไม่บินแล้วก็ไปเจอ ไปเจอพี่อิ๋วเนี่ยน่าจะนอนตายอยู่ตรงน้ำพุ เสร็จปุ๊บพี่ก็งงว่าพี่จะออกจากนกยังไงทีนี้ก็เลยไปกดหากากบาทเจอทีนี้ก็เลยวิ่งไปที่ห้องนั้นแต่ไฟมันดับที่เนี้ย พอเดินเข้าไปในห้องเนี่ยรายงานขึ้นมาแล้วก็เลยเห็นสามศพเลย
อืม
สามเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทัชชี่อาจจะไม่ใช่แต่ว่าปางก็เป็นพระราชาใช่ไหมไม่รันก็ชาโมคุง
ท่านพระราชาครับ
เอ้แต่ว่าตอนตอนที่มังกรกัดแป้งอ่ะมีแค่แป้งคนเดียวนะพี่
ไม่ไม่พี่ไม่เห็นจังหวะ
ท่านราชาอยู่หรือเปล่าครับท่านราชา
อยู่อยู่ว่ามาองคลักษ์
องคลักษ์อยากจะทำให้ท่านราชาหูเบาหนึ่งว่ามังกรตัวนั้น เขาได้ใส่หน้ากากอยู่
ว้าว
ว่าสิว่าต่อ
ทุกคนน่ะ
โอป้าทัชชี่ครับมังกรตัวนั้น
โอ้โหไม่ใช่ผมอีกแล้วผมทุกครั้งเลย
เอาอะโหวตดีครับรออะไร
ที่เขาแอบไปแหวงกัดนาซาคนดี
ก็ได้
โอ้โหไม่ใช่ละ
ผมเห็นเขาเดินอยู่กับอีวา
ผมน่ะ
ช่วงแรกอ่ะ
ผมน่ะ ผมจะเป็นมนุษย์นะ
แพ้แล้วสินะ หรือเราชนะ
เราชนะดิ
เฮ้ยหรือเปล่าใคร
เย้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนผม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 ขอพูดอะไรหน่อยนะ
ว่า
ครับ
ผมมีสองประเด็นที่อยากพูดถึงเกมเมื่อกี้เว้ย
ได้พี่
หนึ่งหนึ่งเลยไอ้แป้งพาผมไปตาย
ไปเจอมังกรเหรอ
ห้องเยอะแยะ แป้งวิ่งเข้าไปในห้องทาง
หนูไม่คิดว่าห้องนั้นมันจะเป็นห้องตันแล้วหนูเจอทัชชี่แล้วทัชชี่ล่อมังกรเข้ามา
โคตรแย่